กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทเสาอยู่เทิงพุ่นเบิ่งรับชมกันเลย นะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะสาวแรมพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นยกตีนเสาไฟฟ้าโซล่าร์เซลล์ขึ้นรถนี่พ่อแม่พี่น้อง แม่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเอาตีนเสาไฟฟ้าโซล่าร์เซลล์เนาะไปไว้อยู่ข้างกันอยู่ข้างบนไว้ท่อแต่เก่าพ่อแม่พี่น้อง กำลังยกเลย มัดคักแน่เด้พ่อพี่น้องเนาะ ขึ้นใส่รถเครนเนาะรถเครนสูงหนึ่งเลยเนาะ เนาะ อ่ะ มาใกล้ๆกัน นั่น <laughs> กำลังยกลงเนาะ
ว้าไผกินได้เลิกฮะ
อ่ะจัดสถานที่ที่ว่างตั้งว่างเนาะ
แล้วจะคนแล้วมึงเอาเมีย
น่า
ลองเลย มันบ่ได้มีผัว
เต็มรถลากเลย สามอันเนาะเพิ่นจะขึ้นไว้เทิงเลยพี่น้อง
เออไปเอาอยู่ใช่เลย
อ่ะขึ้นได้อันหนึ่งแล้วพ่อพี่น้องเนี่ย ที่สองเพิ่นกำลังสิมัดขึ้นพี่น้อง เอาเอาทีนี้ขึ้นไปใช้งานแล้วเพิ่นก็ถอกไม้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดรางไว้อยู่เนาะ รางเพิ่นก็เพิ่นกำลังเฮ็ดไว้อยู่เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาถอกนี่แหละพ่อพี่น้อง ถอกตีนเสาโซล่าร์เซลล์เนาะอันนี้เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดท่อนไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ได้แล้วทางแล้วเพิ่นก็เอาไปใส่แต่ละจุดละจุดเนาะ กำลังเอาขึ้นเลย อ้าวกำลังยกพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ <laughs> หาใหม่ อ่าสบายดีสบายดี กำลังขึ้นไปน้อง <laughs> เอาเลยเอาเลย เวียกเฮ็ดงานพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ้าว รถเครนเพิ่นก็แก้เครื่องแก้ของพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แก้เครื่องแก้รถก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เครนหางปลาหรือว่ารถลากเนาะลากหางปลาก็แม่นเนาะพี่น้อง น่านได้อีกแล้วที่สองแล้วพ่อพี่น้องสุดท้าย เนาะได้สองอันแล้วมีสี่อันเด้อพ่อพี่น้องเนาะ มีสี่อันอยู่นี่เนาะเบิ่งก่อน อ้าวที่สามบัดนี้เนาะเสียวขึ้นนี่เนาะที่สามเนาะ มาเกี่ยวเนาะ นะพ่อพี่น้อง <laughs> ถอยแล้วถอยแล้ว มาพ่อพี่น้องเนาะ ถอยก็ไปสิมาเอาตัวที่สามขึ้นนี่นะพ่อพี่น้องเนาะ
นี่ให้มันออกได้
พอที่ให้เช้านี่ออก เอาไปไว้อยู่ภาคทางเนาะภาคทางขางตรงนั้น บนไว้ท่อเลยพ่อพี่น้อง ตะเก่าเนาะ อยู่แก้มป่าแล้วสิเทใหม่พุ่นน่ะ เพิ่นสิเอาจักลักนี่ฮะได้
เอาหมดนี่นะ
อ๋อหมดสี่ลักอะเทเทใหม่นี่เอาจักลักวันนี้ เพิ่นเฮ็ดร่างไว้เพิ่นเอาจักลักวันนี้ เทใหม่
โอ้แพงเขาเก้าร้อยพุ่นนะ
เก้าร้อยเสา โอ้ มันนี้เขาสิออกไปย้ายอยู่อยู่ไสนี่ฮะลักอันนี้บ่เขาเฮ็ดนะ
ออกอยู่น้ำ ออกข้างนะ
ออกทางพุ่น
ออกข้างทางในเมือง
โอ้
เขตบ้านชุมชนบ้านคน
อ๋อไว้ทางมันในเมืองพุ่น ปักโซไฟฟ้าโซล่าเซลล์เนาะ เก้าร้อยเสาเก้าร้อยลักนะ ได้เทได้หลายๆแล้วก็เอาไปกองไว้ก่อนฮะ กองไว้แล้วเทใหม่เทใหม่บัดนี้ใช้งานแล้วจึงเอาออกไปบัดเดียว อ๋อ มาทางแล้วคุณบอกให้เขาจะออกไปมาทางแล้วคุณบอก
เออบอลใดมันแล้วน้ำเขาก็ออกไป
โอ้ ย้ายแต่ละจุดเนาะ อ่ายกขึ้นแล้ววันนี้ ลักลักมาลายนี่มันไม่ได้เทอีกแล้ววะซะ
งั้น
<laughs> เอาลักเสากันเนาะเพิ่นเอาเฮ็ดลักเสาก่อนวันนี้
แบบ
เออ บอนหมู่ปูนกับเพิ่นหมู่ใส่ทางนั่นเนาะ ทางเอา ได้พอหน่อย อ่ะเอาขึ้นนี่เนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเกี่ยวกับหลักเสาไฟฟ้าโซล่าเซลล์เนาะเพิ่นพากันเทอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องผสมของเพิ่นมีปูนเนาะมีหินแร่ทรายพ่อแม่พี่น้องเนาะปูนแดงปูนเหล็กเนาะเพิ่นใส่เหล็กใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นใส่เนาะเพิ่นเอาเหล็กใหญ่ใส่อ้าวบัดนี้เนาะเพิ่นกำลังสิเกียมเทกันเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันเนาะเอามาเบิ่งวิธีเพิ่นสิถอกเนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องแบบเพิ่นเนาะแบบเพิ่นสิเทเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนาะสิเป็นแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องนี่นะตีกรอบพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอาไม้ตีกรอบเนาะตีกรอบแบบออกมาแบบนี้เนาะสี่สี่เหลี่ยมพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่คือสี่เหลี่ยมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไปส่งนี่ข้างเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมไปจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเป็นกรอบเป็นกรอบนี่เนาะแบบจังซี่เนาะอ่ะมาเบิ่งด้านข้างกันนี่พ่อแม่พี่น้องจะเป็นลักษณะนี้เนาะที่เอาไม้เฮ็ดเอาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะนี่เนาะนี่ออกมาจังซี่เนาะเดี๋ยวตีนเพิ่นสิเป็นแนวนี้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตีนเสาเพิ่นเนาะนี่เด้ล่างตีนเสานี่พ่อแม่พี่น้องเนาะล่างตีนเสาเพิ่นจะเอาแผ่นเหล็กห้องก่อนเนาะแล้วก็เอาไม้กรอบสี่เหลี่ยมเนาะใส่เนาะ <laughs> อ้าวบัดนี้เพิ่นก็สิหามไว้โทไปตั้งใส่นะพ่อพี่น้องใส่บนตีนเสาเด้เนาะนี่เพิ่นบนตีนเพิ่นเอาลงไว้นี่พ่อพี่น้องนี่เนาะเป็นลักษณะนี้เนาะนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะขวบใส่เลยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะตอกเหล็กใส่เหล็กตะปูใส่ข้างด้านทางหน้านี่พ่อแม่พี่น้องบนตีนนี่เสานี่เนาะฉันแลมถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งเนาะนี่เนาะเหล็กตะปูเนาะเพิ่นถอกใส่นี่พ่อแม่พี่น้องข้างๆนี่เนาะจุดเดียวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแล้วเพิ่นก็เอาเสามาควบใส่เลยเนาะอ้าวมาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยหามไปเนาะนี่เนาะไปใส่เนาะอ้าวนี่แหละเนาะ
งามครับ
ควบใส่เลยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะล่างเพิ่นก็เนาะ
เอาใหม่
เทเทื่อละสองพ่อแม่พี่น้องมันมีสองล่างเนาะนี่ตะปูเพิ่นเคาะป๊อกๆเลยเนาะมีส่วนเดียวแหละตะปูเนาะก็ไหม้ไว้พ่อแม่พี่น้องบ่ให้มันไหลเนาะ
งามเลย
นี่เนาะอ้าวเพิ่นกำลังหามมาพ่อแม่พี่น้องเด้ <laughs> อ้าวขวบเลยนี่เนาะเป็นลักษณะนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาไปหาจ้า
ฮะ <laughs>
เดี๋ยวทานทานให้ดีกว่าตองครับ
อ่ะเล็กออกตอกใหม่พ่อเนาะ
เออ
อ้าวเซียนให้ตรงเลยพ่อเนาะ
งามงาม การตอบพระเมียนะ
นี่เนาะจะออกมาลักษณะนี้แหละพ่อพี่น้อง
อะไรไม่ได้ว่า ตอกไง
โอ้เพิ่นจะเอาเหล็กมาใส่พ่อแม่พี่น้อง เหล็กเส้นใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอาเหล็กใส่จังเอาท่อใส่ อ่ะตอนนี้กำลังไปเอาโครงห้างเหล็กพ่อแม่พี่น้อง นี่ตะนางเหล็กพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ สานไว้แล้วเนาะ เด้ ออกมาเป็นลักษณะนี้พ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ตีลงก่อนจะลึบจึบ เด้
น้ำน้ำ
<laughs> อ่ะตอนนี้กำลังเอาไม้เสริมกรอบข้างนอกบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิตอกเหล็กใส่ เหล็กกับไม้ตอกติดกันใส่กันทั้งข้างนอกพ่อแม่พี่น้องครึ่งไว้เนาะ นี่ครึ่งไว้พี่น้องเด้เพิ่นตอก นี่เนาะนี่มาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องแบบนี้เนาะ ก่อนเพิ่นสิเทปูนลงเนาะเพิ่นสิเฮ็ดนี่ก่อนเนาะ อ่า ปอกๆแป๊กๆพี่น้องเนาะ อ้อมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่ออ้อมเลยเนาะ ดันไว้อย่าบ่ให้อ่าไม้น่ะ แตกออกมาแต่กันพ่อแม่พี่น้องบ่ให้มันขยับเนาะ บ่ให้ร่างขยับเนาะพี่น้อง มันแน่นเนาะเวลาถอกปูนใส่เนาะ จั่งบ่โยกเนาะ เออ ดันไว้ข้างนอกนำ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องออกมาเป็นลักษณะนี้เนาะ บ่นี่ มาเด้อ้าวหัวหน้ามาแล้ว หัวหน้าเพิ่นมาเบิ่ง หัวหน้าหัวหน้าใหญ่อยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องอยู่เส้นเลขที่สิบสามใต้เนาะ เพิ่นมากวดเวียกเพิ่นเนาะ
ลงเป็น
นี่เนาะ <laughs> เนี่ย เฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องนะคะ <laughs> อ้าว สอง อ้าวด้านข้างนี้พ่อแม่พี่น้อง กดเช็คให้เนาะให้เที่ยงเนาะเพิ่นน่ะ มาเบิ่งนำงานพ่อแม่พี่น้อง
แต่อย่าลืมพอ พอให้กระสอบมาเด้อ
<laughs> เบิ่งเวียกกวดเวียกกวดงานเพิ่นเด้พ่อพี่น้องอ้าวมาเบิ่งบ่จ้อนตอกบาดปอกๆแป๊กๆนั่นตอดดันไว้
พี่น้องสิเฮ็ดให้
โอ้โอ้ ดัน <laughs> แล้วข้างหน้า <laughs> เออเอาตืมอีก ขันไว้ <laughs> เหล็กตะปู นี่เพิ่นฮ้องไม้สี่แปดนี่เนาะเบาจ้อน
อืม
ตะปูตะปูหยังเกาะนี่
โอ้โห
ตะปูหก ไม้สี่แปดพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นเอามาตอกเอาขันไว้เนาะตะปูกับตะปูหกพ่อพี่น้อง เพิ่นว่า อ้าว เพิ่นมาเฮ็ด กรอบนี่ซอยกันพ่อพี่น้องเนาะซ้ำเพิ่นต้มยางอยู่พ่อพี่น้องเพิ่นจะไปฉีดยางเนาะเพิ่นก็มาตอกนี่ซอยพ่อพี่น้องเนาะ จะได้เพิ่นสิลงยางได้นี่เพิ่นต้มยางมาอยู่เทิงเพิ่นเนาะ
โอ้ย
กรอบซอยหมู่พ่อพี่น้องซอยกัน นี่ อ้าวพ่อพี่น้องความสูงกันร้อยสี่สิบเนาะ ความกว้าง
นี่นี่ มาตองด้วยนี่
แปดสิบเพิ่นว่า ความกว้าง
โอ้ยมันซ้ำเด่นมันบ่ได้เด่น
ทั้งทั้งตีนเนาะแปดสิบเนาะ ความกว้างทั้งปากเนาะทั้งเทิงเนาะสี่สิบเพิ่นว่า ประมาณประมาณได้อพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นว่าประมาณ นี่ละ สูงประมาณนี้พ่อพี่น้อง ตีนเสาไฟฟ้าโซล่าเซลล์ เก้าร้อยลักเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเอาเนาะ ตอนนี้เทตอนนี้หา ได้อยู่สี่สี่แล้วเนาะสำเร็จสำเร็จสี่ตีนแล้วเนาะ
ซ้ำเด่นบ่ว่ามันใหม่แกง
สี่ชิ้นเนาะ มาเฮ็ดกรอบอีก สองกรอบเนี่ยของพี่น้องเนาะ เฮ็ดกรอบสองกรอบเนาะ เท
อืม
เทเนาะ <laughs> ตอนนี้เทใหม่พ่อพี่น้อง เพิ่นว่าเทมื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นก็ถอดกรอบออกเพิ่นว่า เทใหม่เนาะ มื้อต่อมื้อว่าซั่นซะเนาะ หาไปเวียกไปงานแล้วพ่อพี่น้อง ออกไปกวดเวียกอยู่ในแคมป์นอกเนาะ ฟ้าลงฝนก็สิตกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะฟ้าก็สิครึ้มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด้อ ยิบๆยับๆแล้วพ่อแม่พี่น้องวันนี้เนาะ ยิบๆแต่พุ่นแหละแต่ยังบ่แจ้งพุ่นเนาะบ่ตกจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะฝนก็ได้ หายิบอยู่ยิบน้อยๆเนาะ มาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้แหละเนาะ รถเครนก็ซิ่งขึ้นไปเทิงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะส่วนออกมาแล้วเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นสิมาเทปูนแล้วเด้อบัดนี้
ได้ใหม่ได้ใหม่
เหล็กเส้นใหญ่เด้อพ่อพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดนี่นี่เนาะ เหล็กเส้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ อ่ะนี่เหล็กนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ นะพ่อแม่พี่น้องหัวหน้าพาเฮ็ดได้มื้อนี้เนาะ หัวหน้าเพิ่นพาถอกตีนเสานี่แหละพ่อพี่น้อง เสาไฟฟ้าเนาะ เอ้ ตอกกันไว้ นะ ดันไว้ป้องไว้เนาะให้ โยกเยกเนาะ นี่เนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องมาเท่านี้เนาะสาวแรมก็สิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเบิ่งคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี